ไปแล้ว ไม่ใช่นิ่งนอนใจอยู่เลยลูก บุญกุศลก็เร่งรีบ ต้องทำให้มากๆสร้างคุณงามความดีมากๆถ้าเกิดเราไปตอนนี้ เราจะได้อะไรไปล่ะ ไม่มีนอกจากบุญกุศล และบาปกุศล อย่างอื่นไม่ได้ไปนะลูกนะ ทำให้มากๆข้าวของเงินทอง สิ่งของต่างๆไม่ได้ไปทุกสิ่งอย่างไม่ได้ไป มีแต่บุญและบาปที่ในจิตในใจไว้เท่านั้น ถ้าเราคิดว่า เวลาสั้นๆ เราจะสร้างคุณงามความดีให้มากๆก็เอาที่ลูกนะ มีเวลามากกว่านี้ เวลาที่พักผ่อน เวลาที่พักผ่อนเรียกว่าเวลาพักผ่อนก็คือเวลาที่สร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยพักผ่อน เวลาที่เราไม่ได้พักผ่อนก็นู่น เข้าไปทำการทำงาน บางคนก็มีกิจเป็นของส่วนตัวงานการเป็นของส่วนตัวบางคนก็มีการงาน <coughs> เป็นข้าราชการเป็นลูกจ้างอะไรก็แล้วแต่ มันก็มีการงานเป็นของส่วนตัว การงานอะไรก็ตาม ถ้าเรารู้การที่ควรและไม่ควร การงานนั้นก็เป็นบุญเป็นกุศล หมายถึงผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐินะ การงานใดก็ตามที่เราทำอยู่คือเป็นองค์ภาวนาล้วนๆ ทำการทำงานอยู่ก็ตามระลึกถึงพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดนี่พุทโธธัมโมสังโฆอยู่ตลอดนี่เป็นบุญเป็นกุศล นี่คือหลวงปู่หลวงตาได้ทำมาแล้วตั้งแต่ของฆราวาสมานี่ ในเวลาที่บุญกุศลมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่โอ้ เหมือนกับโลกธาตุนี่เหมือนกับไตรโลกธาตุนี่สามในโลกธาตุนี่บุญมันไหลรวมกัน หนักเหมือนกับภูผาใจนะลูกนะ หนักในบุญในกุศล ไม่เอ็นเอียงไปทางด้านบาปกุศลเลย นี่จิตใจเป็นปึกแผ่นแน่นหนาที่สุดเลย ตั้งแต่ของฆราวาส ก็เพราะสิ่งที่ได้กระทำมา มันสมบูรณ์บริบูรณ์ก็เลยมาเล่าให้ลูกหลานฟัง แต่แม้ว่าเราก็ไม่ทราบ ก็มีคิดว่าเวลาเดียวก็คือเวลาไปวัดวาอารามไปปฏิบัติธรรมเท่านั้นคือการสร้างบุญสร้างกุศล แต่พอเรารู้ทางแล้วก็เอาที่บ้านเราก็มีนี่ใช่ไหมล่ะที่บ้านเราก็มีทางจงกรมที่บ้านเราก็มีการไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นตลอดตลอดเท่าที่จะทำได้ ถ้าหากการเวลานั้นเป็นการเวลาที่สมควรที่จะทำถ้าหากการเวลาที่มันไม่สมควรก็คือเรายังยุ่งยากอยู่ เป็นที่บอกว่าเราไม่พร้อม ตอนนี้เราก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดตลอดตลอดเนืองๆนั่นคือไม่พร้อมในการที่จะทำวัดสวดมนต์ทั้งเช้าทั้งเย็นอ้าวแล้วก็มีความพร้อมอยู่ทุกเมื่อในการระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดอยู่ในรถอยู่ที่ไหนอยู่ที่ทำงานอยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ตลอดตลอด คนทุกวันนี้ลูกก็เข้าใจอยู่ไหมล่ะเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นบากบั่นทางโลกมากกว่าทางธรรม เขาไม่คิดว่าอายุมันสั้น คิดว่าจะทำโน่นคิดว่าจะทำนี่จะเอาโน่นคิดว่าจะเอานี่ ก็ไม่เป็นไรในทางโลกก็ย่อมที่จะแสวงหา เพราะเป็นผู้ที่มีกิเลสอยู่ แต่เมื่อเรามีกิเลสอยู่ก็จริงแต่การแสวงหานั้นเราสมควรที่แสวงหาทั้งสองด้านระหว่างทางบุญด้วยคือทางโลกและทางธรรมด้วย การแสวงหาทางโลกโดยแต่เดียวไม่สามารถที่จะทำให้พวกเรานั้นมีความสุขได้ มีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายเกิดกุ้มในดวงจิตดวงใจในหัวใจดวงนี้ มันไม่ชุ่มเย็น แต่ถ้าเราสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยใจมันก็จะชุ่มเย็นรู้จักละรู้จักวาง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใจที่มันร้อนมันก็จะชุ่มเย็นไปเรื่อยๆชุ่มเย็นไปเรื่อยๆนี่ที่พ่อทำมาตั้งแต่เป็นฆราวาส ช่วงแรกมันก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายในการสร้างคุณงามความดีใหม่ๆมันก็ยุ่ง ไม่รู้มันยุ่งเหยิงอะไรแล้วมันยุ่งเหยิงวุ่นวาย มีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายมีแต่ความยุ่งยากในทางโลก ก็คิดว่าเอ้ามันยุ่งยากเดี๋ยวก็ ว่างๆเดี๋ยวก่อนค่อยเข้าวัดฟังธรรมแก่เดี๋ยวก่อนค่อยเข้าวัดฟังธรรมมันก็ปรุงก็แต่งไปตามภาษามันนั่นแหละเราก็ไม่ทราบในสมัยก่อนนะ เราก็คิดว่าความคิดที่เป็นเราเป็นเราเป็นเราเอาทำตามมันตามมันก็ลิ่งรีบเรียกว่าเร่งรีบสร้าง ทางโลกเอาจริงเอาจังละเราก็คนจริงหน่อยใช่ไหมล่ะในทางโลกเราก็จริงก็จัง นี้ก็พอมาเข้าใจเรื่องธรรมะ ตอนนี้ปรับสภาพใหม่ คือช่วง